สวัสดีครับ ร้านผู้ใหญ่ออดไม้เก่าจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ครับวันนี้ก็เอาบ้านมาส่งลูกค้าที่อำเภออุทัยนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก่อนหน้านี้เรามาหลังหนึ่งนะครับ หลังแรกนะครับผมหลังนี้หลังที่หนึ่งนะครับ วันนี้เรามากันสองหลังนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม เก็บรายละเอียดแล้วนะครับผม นะครับ ลูกค้าสั่งไว้ทั้งหมด6หลังนะครับ อันนู้นเทพื้นไว้รอแล้วนะครับ เทพื้นไว้รอแล้วข้างหลังนะครับ ก็ทยอย ผลิตมานะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ได้3หลังแล้วนะครับ งานก็จะเป็นงานฝาเรียบนะครับผม ขนาดตัวบ้าน3 คูณ 6 เมตรนะครับ มี1ระเบียงมี1ห้องนอนแล้วก็มี1ห้องน้ำนะครับ ตรงบันไดแล้วก็มีปีกคุมบันไดให้แล้วก็ มีประตูนะครับผม กันสุนัขนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในตัวบ้านกันนะครับ ดูสองหลังนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น พื้นที่ระเบียงนะครับผม จะมีเก้าอี้ห้อยขาด้วยนะครับ อยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับ ส่วนด้านบนก็ตีฝ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีระบบไฟให้ด้วย นะครับผม ระเบียงจะกว้างอยู่1.20 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็ ไล่ขัดพื้นเก้าอี้พนักพิง แล้วก็เดี๋ยวจะขัดพื้นระเบียงนะครับ เราจะลงเงานะครับผม โอเคครับ เรามาดูภายในนะครับ เข้ามาในตัวบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ สำหรับห้องนอนนะครับผม จะอยู่ที่3 คูณ 3.5 นะครับ ด้านบน จะตีฝ้าเป็นแบบท้องเรือ นะครับ ด้านบนนะครับ มีระบบไฟฟ้าให้นะครับ หย่อนสายแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนบาน หน้าต่างนะครับ ก็จะเป็นแบบบานเลื่อนนะครับ บานหน้าต่างบานเลื่อน บานประตูก็เป็นบานเลื่อนเหมือนกันครับ โอเค พื้นนี่เราขัดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงเงานะครับ พอลงเงาแล้วจะสวยกว่านี้นะครับผม พื้นจะเงามากนะครับ ฝาด้านนอกเขาตีเป็นแบบแนวนอนนะครับ ด้านในเราจะตีเป็นแบบแนวตั้งนะครับผม นะครับ ตีเป็นแบบแนวตั้ง โอเค เดินมาตรงนี้จะมีทางเดินประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เมตรคูณเมตร30นะครับผม เพื่อจะเข้าห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องแสง นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ขนาดห้องน้ำจะอยู่ที่ เมตร30คูณ2เมตรนะครับ ภายในก็จะ กรุด้วยสมาร์ทบอร์ดกันน้ำนะครับ หนา 20 มิลนะครับผม ผนังก็กรุด้วยสมาร์ทบอร์ดด้วยนะครับ ส่วนสุขภัณฑ์ปูกระเบื้องนะครับ ลูกค้าก็จะไป ทำต่างหากนะครับผมเพิ่มเติม นะครับด้านบนก็ ตีฝ้าเรียบร้อยนะครับ เก็บรายละเอียดเสร็จหมดแล้วนะครับผม เหลือแค่ลงเงาพื้นอย่างเดียวนะครับ เนี่ยขัดไว้แล้วนะครับ เห็นขาวๆนะครับขุ่นๆ อันนี้ก็จะเป็นฝุ่นที่เราขัดไว้นะ พอเสร็จแล้วเราก็จะทำความสะอาดแล้วก็จะลงเงานะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับผม โอเค ทุกหลังนี่จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกหลังหนึ่ง นะครับ หลังนี้ก็ กำลังไล่ขัดพื้นเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็อีกหลังหนึ่งนะครับ
เฮ้ยยันดูมันทีแรกๆเลยมันก็ขยันหน่อย
นะครับ
หมดแรงหมดแรงหมดแรง
ตอนนี้ก็กำลังไล่ขัดพื้นนะครับ ฝ้าด้านบนก็เก็บรายละเอียดเสร็จหมดแล้วนะครับ
เอากระดาษสายเปียกมาทำไมเนี่ย กระดาษสายเปียกมา
ครับ อันนี้ก็ เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนขนาดเท่ากันนะครับ3 คูณ 3.5 นะครับผม นะครับฝ้าด้านบนก็ตีเป็นแบบท้องเรือนะครับ อันนี้ก็ขัดพื้นแล้วเดี๋ยวจะลงเงานะครับ เดี๋ยวจะลงเงาพื้นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ขนาด 1.30 เมตร คูณ 2 เมตรนะครับผม นะครับ รายละเอียดจะเหมือนกันทุกหลังนะครับผม นะครับ โอเค เราไปดูตอนลงเงาพื้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงเงาแล้วนะครับ ดูครับ พอลงเงาแล้ว โชว์ลายไม้สวยมากครับ นี่นะครับ โอเคครับ ครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ร้านผู้ใหญ่ออดไม้เก่าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของร้านนะครับผม วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ